สุขใจในบ้านหลังนี้ บ้านที่เราได้ร่วมกันสร้างมา ด้วยความตั้งใจเพื่อวันข้างหน้า เพื่ออนาคตที่เรามั่นใจ
ผมเป็นอยู่แผนกสนับสนุนการผลิตนะครับก็คือหน้าที่หลักก็คือเกี่ยวกับการผลิตแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยต้องการเรือ ซึ่งสนับสนุนการผลิตเช่นการขนส่ง น้ำอาหารเคมีภัณฑ์วัสดุที่ใช้ในการขุดเจาะไปที่แท่นผลิตแล้วก็แท่นขุดเจาะในในในทะเลนะครับหน้าที่ผมก็คือการจัดหาเรือไม่ว่าจะเป็นเรือสะพายเรือ รับส่งผู้โดยสารนะครับ ไปใช้ในกิจกรรมของบริษัทในทะเลนะครับ ก็ได้ปรึกษากับภรรยานะครับและครอบครัวว่าอยากจะมีบ้านสักหนึ่งหลัง อยู่ออกนอกเมืองไปมีพื้นที่นะครับมีสวนมีต้นไม้มีขนาดบ้านซึ่งใหญ่สำหรับให้ลูกที่กำลังเติบโตขึ้นมาเนี่ยมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นได้นะครับก็มองหาพื้นที่ในการปลูกสร้างบ้านก็มาถูกใจกับพื้นที่ที่ดินตรงนี้นะครับแล้วก็ ทั้งเข้าไปพูดคุยกับบริษัทที่รับสร้างบ้าน หลายๆบริษัทนะครับเปรียบเทียบ วัสดุที่ทางบริษัทเสนอให้นะครับ รวมทั้งไปดู บ้านที่บริษัทรับสร้างบ้าน ในช่วงที่กำลังก่อสร้างอยู่รวมถึงบ้านที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ มา ถูกใจกับ วัสดุแล้วก็คุณภาพของบ้านที่สร้างโดย พี ดี House ที่ไปดูมาหลายๆหลังนะครับ เมื่อตกลงใจในการสร้างบ้านกับ พี ดี House สถาปนิกที่ดูแลผมตั้งแต่ต้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะมีการดูแบบ เบื้องต้นมีการ เลือกแบบเปลี่ยนแบบนะครับเลือกสิ่งที่เราไม่ต้องการออกไปเพิ่มสิ่งที่เราอยากได้ในแบบบ้านที่ทางสถาปนิกให้เรานะครับ ก็ คิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ พี ดี House เนี่ย ให้บริการกับลูกค้าได้ดีได้ดีมากนะฮะในในความคิดของผมนะครับ เพราะว่ากว่าจะสำเร็จออกมาเป็นแบบเนี่ยผมใช้ เวลาในการเลือกในการปรับปรุงเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ มากพอสมควรนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ มีความคิดว่าหลังจากที่เราก่อสร้างบ้านแล้วเนี่ยถ้าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยอยากจะทำครั้งเดียวตอนที่เริ่มสร้างบ้านเลยนะครับก็เลยใช้เวลากับการ เปลี่ยนแก้ไขแบบค่อนข้างพอสมนานพอสมควรนะครับ ผมคิดว่าการสร้างบ้านเนี่ยเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ในชีวิตนะครับคนคนเราเนี่ยคงไม่มีโอกาสสร้างบ้านได้บ่อยครั้ง นักนะฮะสำหรับคนทั่วๆไปเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจสร้างบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ยอยากจะให้ลองเปรียบเทียบและเลือก กับบริษัทรับสร้างบ้านหรือว่าบ้านจัดสรรก็ตามทีเนี่ยใช้เวลากับมันนะครับแล้วก็ พยายาม วางแผนล่วงหน้านะครับเพราะว่าการก่อสร้างบ้านแต่หลังเนี่ย เราเราไม่ได้มีโอกาสมาสร้างบ้านบ่อยนักเพราะนั้นความ ความชำนาญการมองเห็นปัญหาในอนาคตเนี่ยบางทีเราเราไม่รู้นะครับก็คงต้องเลือกบริษัทที่ ให้บริการให้คำแนะนำนะครับในการก่อสร้างบ้านตั้งแต่ต้นนะฮะตั้งแต่การวางแผนการออกแบบการปรับปรุงแบบนะครับรวมทั้งการก่อสร้างช่วงระยะเวลาการก่อสร้างถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบริษัทที่ดีต้องให้คำแนะนำกับลูกค้าได้นะครับรวมถึงการให้บริการหลังหลังการก่อสร้างด้วยนะครับอันนั้นผมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะในการ สร้างบ้านสำหรับผู้ที่คิดจะสร้างบ้านนะครับคือการซื้อบ้านจัดสรรแล้วก็การ ใช้บริษัทรับสร้างบ้านในการปลูกสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองเนี่ยผมคิดว่ามันมีข้อดีและข้อเสียนะฮะ สำหรับผมเนี่ยการ ผมดูมาทั้งสองแบบนะครับการ บ้านจัดสรรเนี่ยไปดูมาหลายโครงการนะครับแต่ว่า มันมีข้อเสียซึ่งเราไม่ชอบก็คือ เราไม่สามารถเลือกแบบที่เราต้องการได้นะครับ แบบที่เขาสร้างมาแล้วเนี่ย จะปรับปรุงแก้ไขจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางทีมันต้องรอให้บ้านเสร็จก่อนนะฮะ แล้วก็เราเราไม่ได้แบบบ้านที่เราต้องการจริงๆนะครับ แต่ข้อดีก็คือว่า เมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทรับสร้างบ้านซึ่งมีหลายๆที่เนี่ย การซื้อบ้านจัดสรรก็เหมือนกับว่าเราเราซื้อสิ่งที่เราเห็นจับต้องได้นะครับ ส่วนการสร้างบ้านด้วยตัวเองเนี่ยถ้าเราสามารถเลือกบริษัทที่ดีให้บริการที่ดีกับลูกค้านะครับแล้วก็เลือกบริษัทซึ่ง เป็นบริษัทซึ่งมีชื่อเสียงแล้วก็มีผลงานที่เราสามารถไปดูและไปทดสอบหรือว่าไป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 เยี่ยมแล้วดูว่าคุณภาพที่ออกมาหลังการก่อสร้างนี่เป็นยังไงเนี่ยผมถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งก็คือ เราสามารถเลือกแบบบ้านที่เราต้องการเลือกฟังก์ชันการใช้สอยของตัวบ้านห้องต่างๆการปรับปรุงแก้ไขแบบสามารถทำได้ให้เข้ากับ ไลฟ์สไตล์เข้ากับรสนิยมของเรามากที่สุดนะครับ ซึ่งแบบบ้านของผมเนี่ย ช่วงแรก ก่อนจะก่อสร้างก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยแดดจะค่อนข้างจะส่องเข้าหน้าบ้านแต่ว่าหลังจากได้พูดกับพูดคุยกับสถาปนิกที่ดูแลเราเนี่ยก็มีการปรับปรุงแบบการเปลี่ยนตำแหน่งของห้องน้ำปรับปรุงตำแหน่งของห้องนอนให้ให้เข้ากับกับทิศทางของแดดแต่ถ้าเป็นบ้านจัดสรรแล้วตรงนี้เราคิดว่าเราคงไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าการ สร้างบ้านกับบริษัทรับสร้างบ้านเนี่ยน่าจะเป็น ข้อได้เปรียบสำหรับผู้ที่สามารถที่จะเลือกได้นะครับสำหรับผมเองเนี่ยผมใช้บริการของ พี ดี House แล้วผมรู้สึกประทับใจนะครับกับบริการตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะฮะตั้งแต่เริ่มการตั้งแต่การการพูดคุยการเริ่มแต่การดูแบบร่วมกันการไปเยี่ยมชมผลงานของ พี ดี House สำหรับบ้านลูกค้ารายอื่นนะครับซึ่งผมก็มีความประทับใจในในในวัสดุซึ่ง พี ดี House เนี่ย มาให้กับลูกค้าเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับกับ บริษัทรับสร้างบ้านอื่นผมคิดว่า พี ดี House ให้ให้วัสดุที่ค่อนข้างดีนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นหลังคา Smart Truss น้ำหนักเบาหรือจะเป็นอิฐมวลเบานะที่ใช้ในการก่อสร้างบ้านรวมทั้ง วัสดุที่ใช้ปูพื้น นะครับ พี ดี House ก็มี วัสดุให้เลือกหลายแบบนะครับแล้วก็เกรดของวัสดุนี่เมื่อเปรียบเทียบกับกับ บริษัทที่ผมไปดูมาหลายๆที่เนี่ยถือว่า อยู่ในขั้นที่ดีมากนะครับ ที่ผมอยากฝากก็คือว่า อยากให้ พี ดี House เนี่ยช่วยรักษามาตรฐานในการดูแลลูกค้าอย่างที่ให้กับลูกค้าอย่างเช่นผมเนี่ยให้ให้ต่อต่อไปเพราะว่า ธุรกิจการก่อสร้างบ้านเนี่ยผมเข้าใจว่ามันมีคู่แข่งค่อนข้างสูงนะฮะสิ่งที่เราจะ สามารถ รักษา ลูกค้านะครับก็คือเรื่องของบริการเรื่องของ คุณภาพนะครับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างหลังการก่อสร้างรวมถึงบริการหลังการขายด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าลูกค้าที่ก่อสร้างกับ พี ดี House เนี่ยก็คงจะบอกต่อๆกับเพื่อนฝูงนะฮะก็คือในอนาคตเนี่ย พี ดี House คงจะได้ลูกค้าเพิ่มเติมขึ้นมาถ้ายังรักษามาตรฐานในการก่อสร้างหรือว่ามาตรฐานในการ ดูแลลูกค้านะครับให้ดีอย่างที่เคยดูแลผมมานะครับผมเองในฐานะผู้ใช้บริการของ พี ดี House เนี่ยก็ขอขอบคุณทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกที่ดูแลผมมาตั้งแต่ต้นผู้บริหารซึ่ง มีการดูพูดคุยกับผู้บริหารมาหลายครั้งนะฮะ ก็อยากจะ ฝากขอบคุณแล้วก็ คิดว่าผมเลือกบริษัท ได้ถูกต้องแล้วในการสร้างบ้านของผมหลังนี้เพราะว่าหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยผมมีความ ถูกใจแล้วก็ ภูมิใจที่สร้างบ้านหลังนี้นะครับก็ คิดว่าหลังนี้เราคงจะสามารถใช้ชีวิตอยู่กับเขา จนกระทั่งเราเกษียณหรือว่าสำหรับลูกหลานในอนาคตนะครับ
สุขใจ